คันนี้นะครับลูกค้ามีปัญหาก็คือรถวิ่งหลังถนนกินน้ำมันพอเช็คแล้วเฟืองเดิมเนี่ยเป็นเฟืองแปดสี่สอง แปดสี่สองเอออัตราทด ห้าจุดสองห้า รูปล้อ เครื่องอะไรนะ เครื่องสามแปด จริงๆตัวสามแปดศูนย์เนี่ยเครื่องมันแรง มันแรงสุดในฮีโน่แล้วถ้าเป็นสมัยก่อนที่แบกน้ำหนักได้นะมันไม่กินน้ำมันหรอก <laughs> มันแบกได้แต่สมัยเนี้ยมันแบกน้ำหนักไม่ได้พอแบกน้ำหนักไม่ได้เครื่องมันแรงอ่ะมันเลยรู้สึกว่ากินไหม กินปะ ไม่ลอยนะ เหมือนเหมือนเหมือนมันมีเกียร์สุดท้ายอีกสักเกียร์จะดีมากเลยใช่ปะ ของเดิมที่คุยกันไว้อะเฟืองมันแปดสี่สิบสองอัตราทด ห้าจุดสอง ห้าจุดสองห้า ถ้าให้เร็วขึ้นอะเมกาที่มันเร็วขึ้นได้เนี่ยเร็วสุดของเมกานะรถสเปคบ้านเราที่เขาทำเฟืองมาคือเฟืองแปดสามสิบเก้า เดี๋ยวผมลองเอาเฟืองแปดสามสิบเก้าใส่ให้ นะ พี่โชเฟอร์มาดูเฟืองกันมาดูเฟืองกัน เขากองนะครับฮะมึงใช้กูเลยติ๊ก โอ้โห กูจับหน่อยเอ๊ะดึงหน่อยเลย โอ้โหตรงนี้มาพัฒนาเว้ย
ถ่ายรูปไอ้นี่แม่งใช้ลูกพี่เลย
กูสร้างภาพหน่อยเดียวนี่ขึ้นหน่อย
ไอ้แดงนั่นมันไม่โดนน้ำมัน
มีสนิมเกิดนิดนึงตรงนี้พี่มันแดงเพราะว่าตอนมันอยู่ในเฟืองท้ายตัวเนี้ย มันอยู่ด้านบนมันไม่ได้แช่น้ำมันข้อเสียของเฟืองท้ายหรือว่าช่วงล่างที่ทิ้งไว้นานๆแล้วไม่ได้ใช้เนี่ยด้านบนน่ะมันโดนอากาศสัมผัสกับอากาศ มันยังมีสนิมนี่ไม่เป็นไรมือลูบก็ออกแล้วมา ประกอบเสร็จแล้วครับปรากฏว่า มีปัญหา
โอ้ยโชว์อีกเหรอ
ไม่ได้ต้องบอกแต่ฮีโน่ฮีโน่เมกานะ นี่ครับเนี่ยสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง มันจะมีเพลาทะลุตัวเนี้ยนะครับมันจะมี เฟือง ภาษาช้างผมจะเรียกว่าเฟืองอ้วนกับเฟืองผอม นะครับของลูกค้าเนี่ยมันน่าจะเป็นรุ่นเฟืองผอมพอใส่ เฟืองท้ายลูกหน้าไปแล้วเนี่ยมันใส่เขาได้ครับแต่เฟืองมันเข้าไม่ได้เฟืองมันไม่ไม่ไม่ครบกัน เมื่อกี้ลองสตาร์ทดูแล้ว รถไม่วิ่งมีเสียงดัง แต่ทำงานอีกรอบหนึ่งถอดมาเปลี่ยนเพลาร้อยเพลาทะลุอันนี้อีกทีหนึ่งนี่ขนาดเคยทำคลิปให้ลูกค้าดูแล้วนะว่ามีอ้วนมีผอม ไม่เป็นไรพลาดกันได้เดี๋ยวถอดมาเปลี่ยนใหม่อีกรอบหนึ่ง ไอ้ไอ้ที่วางยารถไปไม่ได้นี่คือจะตอนเบียร์ลูกค้าก่อนใช่ป่ะ
วัดเองนะ ยอด
ไม่ค่อยน่าไว้ใจ
เรียบร้อยครับเดี๋ยว คนขับเอารถไปลองเดี๋ยวมาดูว่าจะถูกใจกันไหม ลงมาลงมา เป็นไงบ้าง
ดีครับ
ดีไหมดีกว่าเดิมเยอะไหม
ดี ดีกว่าเดิมเยอะครับ
เยอะเลยใช่ป่ะไหลป่ะ
ใช่ จะ ช่วงช่วงปลายจะไหลอยู่แต่ว่าออกตัวจะอืดกว่าเฟืองเดิม
อ่าใช่พอเปลี่ยนจากเฟืองช้าเป็นเฟืองเร็วข้อดีคือของเฟืองช้าคือออกตัวแรงมันเยอะ แต่ปลายมันไม่ไหล
ใช่ครับอันนี้ปลาย
แต่ว่าเฟืองเร็วนะออกตัวอาจจะ
ปลายมันไหล
อืดหน่อยหนึ่งแต่ปลายไหลกว่า
ใช่ เอ่อเฟืองเดิมถ้าวิ่งหกสิบรอบเครื่องจะอยู่ประมาณเกือบเกือบพันสามอ่ะ
ตัวเนี้ย ตอนนี้เราเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเฟืองท้ายไปแล้วแต่ความเร็วอะความเร็วมันจะจับที่ท้ายเกียร์ แล้วก็เอาไปคำนวณกับกล้องเนี่ยกล้องเนี่ยมันยังจำว่าเฟืองเดิมมันแปดสี่สองอยู่ ฉะนั้นถ้าจะให้เฟืองความเร็วมันถูกต้องกับไม้นะต้องไม่ให้ศูนย์จูน
แต่แต่แต่อันนี้ผมลองวิ่งหกสิบดูเมื่อกี้รอบเครื่องมันเหลือพันร้อยเองนะ
กล้อง อืม อ่า
มันมันก็ลดลดลงมาเลย
แต่มันให้ความรู้สึกว่ามันไหลใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคถูกใจเปล่า
ถูกใจครับ
ถูกใจไม่มีคำว่าแพง
ใช่
พอตังค์เป็นของเท่าแก่
ใช่ครับ <laughs> ครับผม
<laughs> เรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมไปเคลียร์ให้รายจ่ายเท่าแก่ท่านนั่งรอก่อนงั้นรู้เรื่อง
ครับ
ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับ